หยังพี่น้องสวัสดีจ้ะ <laughs> ข้อยสิเฮ็ดหยังติข้อยสิแกงบักไข่ผำอีกเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เด้อนี่ล้างให้สะอาดเด้อจ้ะพี่น้องล้างล้างให้สะอาดให้มันเบิดกลิ่นขี้ตมขี้หญ้าอิหยังล้างให้สะอาด แต่ว่าใบใบอิหยังมันก็อาจสิมีแน่อยู่ในนี่ใบน้อยๆในหยังนี่ค่ะให้มันสะเด็ดน้ำคักๆเลยจ้ะพี่น้องนี่ มันสะเด็ดน้ำคักๆบัดนี้อะพริกนี่ข้อยบ่ตำใส่เด้อข้อยย้านอีแม่เผ็ดข้อยสิหั่นใส่จั่งซี้ นี่ใส่หัวหอมนี่จ้ะพี่น้องใส่หัวหอมขิงข่ายหน่อยหนึ่งใบมะกรูดเขาบ่ใส่ดอกมันบ่มีเลียดบ่มียางพุ่นข้อยสิใส่ลงไปไว้ถ้าคุยจ้ะลูกโดดเนี่ยเห็นบ่จังซี่ล่ะแล้วก็ผักอีตูเท่านี้เด้อจ้ะเด้อที่สิใส่เด้อบัดนี้ข้างไฟเลยจะใส่น้ำปลาแดกใส่น้ำปลาแดกผู้ใดเบิ่งปลูกปลาแดกข่อยใส่น้ำปลาแดกนี่น้ำปลาแดกก็จะใส่หลายเด้อไว้ต่อการเข้มแท้ๆเด้แกงบักไข่ผำข่อยแกงเที่ยหนึ่งอีแม่ว่าโอ๊ยเอาว่านี่ก็สิใส่ซ้ำนี่ซะก่อนใส่แต่ปลาแดกกับชูรสจ้ะพี่น้องชูรสนี่สิใส่หลายเติบเด้อเพราะว่าของบ่มีเลียดบ่มีอย่างมันก็สิของบ่มีเลียดบ่มีอย่างนี่ก็สิอ่าสินี่บ่นัวปานใดนี่นี่นี่จ้ะน้ำมันสิออกมาเองเด้อจ้ะพี่น้องเด้อนี่บ่ได้ใส่หยังหลายค่ะท้อนี่ล่ะผู้อื่นเพิ่นสิแกงคือข่อยบ่บุเนี่ยบัดนี้ก็ตั้งไว้ให้มันเดือดเลยจ้ะผ้าอีหยังว่างอยู่เนี่ยปลาอีหยังว่างอยู่เนี่ย
ค่ะค่อยเอาออกไว้ไปไว้
ปิดไว้จ้ะมันเดือดแล้วก็จังค่อยมาซีมเบิ่งจ้ะพี่น้องนี่แล้วก็มันนั่นเฮาก็สิใส่ผักอีตูเลยจ้ะนี่นี่แหละจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดือดแล้วมาเบิ่งกันกำลังเดือดแล้วจ้ะพี่น้องนี่แกงแคนๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้อแกงบักไข่ผำแกงแล้วบ่ได้เด้ต้องให้มันสะเด็ดน้ำออกไปนี่จ้ะอันแซ่บอยู่กับผู้มักค่ะพี่น้อง <laughs> มันแซ่บอยู่นำผู้มักนะจ้ะเนาะข่อยละมักมักนี่บักพริกข่อยใส่เป็นหน่วยบ่ได้ใส่หยังนะค่ะใส่แต่ชูรสกับปลาแดกตามธรรมชาติอีสานบ้านเฮากับใบผักอีตูแต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นว่าแกงใส่หยังเนาะแกงใส่หมูใส่หยังก็แซ่บแต่ข่อยบ่เคยข่อยบ่เคยแกงจักเที่ยข่อยมีแต่แกงอันนี้จ้ะข่อยมีแต่แกงนี่มันเดือดแต่โดนเติบแล้วล่ะจ้ะบัดนี้นี่แคนๆจังซี่แล้วจะเด้อใส่บักไข่ผำทางคนไทยเอิ้นผำทางอีสานเฮาเอิ้นบักไข่ผำจ้ะพี่น้องก็สิซิมเบิ่ง พูดอะนัวแซ่บแล้วใส่ปลาแดกจักหน่อยก่อนเด้อ เติมปลาแดกลงไปอีกจักหน้อยกัน <laughs> เสียงเคาะหม้อแต้ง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 
คน คนไทยเพิ่นเอาไปเลี้ยงปลาเดะ ตักไปให้ปลากิน
อืมอันนั้นมันแหนแดง
แม่นแหนแดงคนละ
อ้าวติ
อืมมันคนละ
อย่าง
ติ
อย่าง
แหนแดงต่างหาก
อืม
อันนี้ไข่ผำมันเป็นพืชกินได้ต่างหากอันนั้นแหนแดง
อืม
อืม
มันเป็นพืชของสัตว์
อืม
ไว้เลี้ยงปลาแทนหัวอาหาร
อันนั้นมันแหนแดงต่างหาก นี่แหละค่ะพี่น้องเนี่ย เนี่ย
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ได้แหนแดง
อืม ใส่ลูกโดดใส่หยัง
ทุกชนิด
แซ่บอยู่กับผู้มักเด้อค่ะพี่น้องเด้อคนอีสานคนอีสานอ่าคนอีสานต้องโบราณจักหน่อยเด้อค่ะจังสิมักเด็กน้อยรุ่นใหม่กินบ่เป็นดอกจ้ะเด็กน้อยรุ่นใหม่เขากินนำเฮาบ่เป็นนี่แต่ว่าเพิ่นว่าแกงใส่หมูใส่หยังก็สิแซ่บก็สิแซ่บไปอีกอย่างหนึ่งเนาะแต่ว่าข้อยมักแบบธรรมชาติอีสานบ้านเฮานี่จ้ะนี่สุกแล้วนี่เห็นบ่นี่นี่นั่นใส่หัวหอมใส่หยังบัดนี้เอาใบผักอีตู่ใส่ลงไปจ้ะหอมหอมผักอีตู่แล้วจ้ะพูดออกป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 กอืม
เปิ้นว่าลาบงัวเอาโลดแกงไข่ผำ
<laughs> เสียงแกงบักไข่ผามซ้ำมาลาบหัวเอาโลดหั่นล่ะจ้ะพี่น้องซ้ำนี่ล่ะค่ะขอบคุณหลายๆเดี๋ยวไปกินนำกันจ้ะ